บางครั้งสิ่งที่ทุกคนเห็นมันก็อาจเป็นเพียงแค่มุมมุมหนึ่ง ความสำเร็จมันอาจไม่ได้มาเพียงเพราะโชคช่วย
บี ที ยี่สิบเจ็ด ครับ ธรรมชาติโยธากุล น้องน็อตครับ
นี่คือวันแรกของเขาที่ได้ก้าวเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของ BUCA Talent และนับตั้งแต่วันนั้นเขาก็ไม่เคยหยุดที่จะพัฒนาตัวเอง พบกับพี่ธรรมชาติเจ้าแม่แห่ง TikTok ดาวดวงใหม่ของวงการที่กำลังมาแรงมากๆในขณะนี้ และพบกับเรื่องราวสุด Exclusive กับการพัฒนาตัวเองจนมาเป็นเขาจนถึงทุกวันนี้กับรายการ Behind the Zeed เตรียมตัวกันให้พร้อมล่ะ
จะสุดจะปังจะอลังแค่ไหน จะว้าวตะลึงหรือเปล่า หรือจะปวดหัวจี๊ด <laughs> ยังไงก็ต้องฝากรายการ Behind the Zeed ไว้ด้วยนะจ๊ะ และเดี๋ยวเราจะได้เจอกัน ฝากไว้ด้วยนะคุณผู้ชม <laughs>